จ้าทุกคนจ้า เครื่องบินเครื่องบินไปนู่นละค่ะทุกคน มันแสงส่องแสงส่องแสง ดีค่ะ อันนี้มะม่วงนอกฤดูกาลนะคะ ลูกเล็กๆจ้ะทุกคนจ้า ติ๋มซื้อมา เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำพริกก็ทำเองจ้ะทุกคนจ้า น้ำพริกเอ่อเกลือเกลือป่น ข้าวคั่ว พริกพริกขั่วแล้วก็ผงชูรสเรานี่แหละค่ะทุกคนจ๋าติ๋มคิดถึงตอนสมัยเด็กๆเนาะค่ะเนาะใครเป็นเหมือนติ๋มมั่งเนาะค่ะเนาะ อ่า ไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ สมัยเป็นเด็กพ่อแม่นี่จะห้ามเนาะค่ะเนาะห้ามห่อห่อพริกเกลืออย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนจ๋า โอ้ยติ๋มนี่โดนโดนว่าบ่อยและโดนตีด้วยจ้ะทุกคนจ๋าคิดถึงอดีตเนาะ แม่นี่แบบติ๋มเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแม่จะให้กินข้าวอย่างเงี้ยค่ะแต่ติ๋มชอบเนาะค่ะเนาะไปโรงเรียนน่ะทำน้ำพริกอย่างนี้ไปเนาะค่ะเนาะกินกับ ผักหรือว่าอะไรที่เป็นมะขามเป็นอะไรเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนเป็นเด็กๆแหละค่ะทุกคนจ๋ากินกับเพื่อนทำไมมันอร่อยอร่อยล่ะค่ะทุกคนจ๋า เนาะติ๋มก็เลยมา เนี่ยตอนนี้พ่อแม่ไม่ได้ห้ามเราเนาะค่ะเนาะแต่ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่อย่างนี้นะคะทุกคนจ๋าโอ้ยสมัยก่อนนี่โอ้ยติ๋มนี่โดนตีด้วยแหละทุกคนจ๋า เพราะว่าติ๋มเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วเนาะไม่ชอบกินข้าวอย่างเงี้ยโอ้ยแอบนะคะแอบนะคะทุกคนจ๋าแอบทำ แต่ก็ซ่อนเอาใส่ในกระเป๋ากางเกงเนาะ เอ้ยกระเป๋ากางเกงกระเป๋ากระโปรงโอ้ยพูดผิดบางครั้งก็เราใส่กางเกงนะคะทุกคนจ๋าใส่ใส่กางเกงทับข้างในอีกอีกด้านหนึ่งเพราะว่า เด็กผู้ชายเขาจะดื้อเนาะค่ะเนาะเราก็จะมีกางเกงขาสั้นมีกระเป๋าเราก็ใส่เข้าไปเนาะค่ะเนาะกระเป๋ากางเกงมั่งกระเป๋ากระโปรงมั่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมี ถ้าเราไม่ได้ใส่เด็กผู้ชายเขาดื้อนะคะทุกคน เราก็ต้อง เซฟตัวเองเนาะสมัยก่อนมันก็เนาะ เนี่ยจ้ะ แต่ทิพย์ยังไม่กินให้ดูนะคะทุกคนจ้ะ อร่อย ก็กินบ่อยอยู่จ้ะแต่ไม่ค่อยลงคลิปเนาะค่ะเนาะ มะม่วงนอกฤดูกาลจ้ะทุกคนจ้ะ ลูกไม่ใหญ่มาก โอเคจ้า เดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะค่ะเนาะเอาให้ดู แล้วก็มีกล้วยมาจากสวนนะจ๊ะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จ้าทุกคนจ้าตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะก็มาเจอนี่แหละค่ะ ต้นเงินเอ่อเงินไหลมาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะทุกคนจ้าติ๋มก็ เอาใส่ ใส่หม้ออุ่งนะคะ ทุกคนจ้ะ <laughs> เรียกหม้ออุ่งก็ได้หรือว่าแจกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ทีแรกติว่าจะไปซื้อกระถางมาใส่กระถางใหญ่กว่านี้นะคะ ทุกคนจ๋า แล้วไปเห็นเนี่ย จะมาจ่ายตังค์แล้วค่ะ มาวางมาวางตรงที่เคาน์เตอร์เขาจะจ่ายตังค์ก็เลยมองเห็นก็เลยชอบจ้ะทุกคนจ๋าก็เลยเอาเอาอันนี้นะคะ เนาะเป็นเนี่ยค่ะ ไม่ต้องใส่ดินจ้ะทุกคนจ๋าไม่ต้องใส่ดินนะคะ ปลูกปลูกด้วยเนี่ยค่ะ แล้วก็ เขากำลังถอกยอดจ้ะทุกคนจ๋า ถอกยอดนะคะ นะคะ ทีแรกที่ติ๋มเอามานะคะก็จะมีสีเขียวแล้วก็ ลังด่างนี้มาไม่เยอะจ้ะทุกคนจ๋า ที่ติ๋มเอามานะคะ เอามาครั้งแรกจ้ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ด่าง ก็จะมีกันด่างกันทุกใบนะคะแต่แต่ก็ไม่ได้ด่างไม่ได้ด่างเยอะเนาะค่ะเนาะ ทีแรกมันก็จะมาประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้ะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ที่ติ๋มเอามาทีแรกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วติ๋มก็ชอบจ้ะทุกคนจ๋ามันมีความสุขจ้ะทุกคนจ๋าตื่นเช้ามาก็ มาเจอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตรงนี้ตรงที่ติดมีโซฟานี้ก็คือจะมีกระจกแก้วจ้ะทุกคนจ๋า จะส่องแสงเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ถ้าแดดจัดๆก็จะเป็นไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟก็ได้จ้ะ เป็นแสงแสงจากด้านนอกเนาะค่ะเนาะไม่ใช่หน้าต่างจ้ะทุกคนจ๋า แล้วก็ถ้าติ๋มลงมาติ๋มก็จะมาเปิดไฟเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ความแสงสว่าง มันดีตรงที่ว่า ดูดฝุ่นได้ด้วยเนาะค่ะ ฝุ่นละอองนะจ๊ะทุกคนจ้ะฝุ่นละอองที่อยู่ในบ้านเราเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่ทึ่งก็คือเป็นต้นไม้มงคลจ้ะทุกคนจ้ะเป็นต้นไม้มงคล ให้เราชื่นชมเนาะค่ะเนาะ ปลูก ให้เราชื่นชมให้เราแบบ เห็นแล้วมันสดชื่นนะจ๊ะทุกคนจ้ะกำลังถอดยอดใหม่เลยนะคะ ทุกคนจ้ะ แต่ติ๋มจะนับให้ดูเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เป็นพันๆอย่างนี้นะคะหนึ่ง หนึ่ง อุ๊ยนี่ด้วยนี่ด้วยสองนี่ค่ะด้านในนี่ค่ะสอง สองนะคะ กำลังถอกยอดใหม่ สาม สามสี่อันเล็ก ห้าอันนี้ค่ะ โดขึ้นมานี่ค่ะอันที่หก อันที่หกกำลังจะบานนี่แหละค่ะทุกคนจ้า อันที่หกเนี่ยค่ะกำลังจะเป็นใบนะคะสูงกว่าเพื่อนเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นต้นไม้มงคล นะคะปลูกแล้วก็มีความสุขจ้ะทุกคนจ้า ได้ชื่นชมเนาะค่ะเนาะ ต้นเงิน ไหลมาด่าง นี่ค่ะ แต่ที่ติ๋มปลูกไว้ด้านนอกนะคะ ทุกคนจ๋าจะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวปลูกติ๋มปลูกในกระถาง หรือว่าหน้าบ้านตรงที่ ที่ ที่อะไรนะ วาล์วน้ำนะคะ ที่เขามาเช็คน้ำนะคะ ติ๋มก็จะปลูกก็จะมีอีกมีเพิ่มอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ สวยๆมาฝากนะคะ ทุกคนจ๋าตื่นเช้ามาก็มาเจอมาเห็นเนาะค่ะเนาะ มันก็มีความสุขจ้ะทุกคนจ๋า ไม่ต้องปลูกด้วยดินก็ได้จ้ะทุกคนปลูกในน้ำอย่างเงี้ยค่ะ น้ำ ให้เป็นสิริมงคลเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้มงคล ก็ขอให้เป็น ความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะขอให้เงินไหลมา ไหลมาเทมาเนาะค่ะ <laughs> มีภาระมากมายเหลือเกินเนาะค่ะเนาะ ต้องได้ใช้จ่าย ใช้จ่าย นะคะสวยไหมคะทุกคนจ้า สวยงามมากๆเลย นี่นะคะ ด้านหม้ออุ่งของติ๋มก็จะมีชื่ออยู่นะคะ ทุกคนจ้ะเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวติ๋มยกให้ดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ <laughs> มีชื่ออยู่นะ มั่งมีสีสุขหน่อยเงี้ยค่ะ ทุกคนจ้ะ สาธุเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เป็นเป็นจริงเนาะค่ะเนาะไม่เจ็บไม่ไข้เนาะค่ะ เงินไหลมาเทมา อัปเดตต้นไม้มงคล ต้นไหนเงินเนาะคะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ติ๋มเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาดประการใดติ๋มก็ขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ